สวัสดีครับพวกเรา X Four ผมนายธีรพัฒน์ สนุนดี
ผมนายกิติภพ เฉลิมวงษ์ครับ
ผมนายจีรวัฒน์นามสิมมาครับ
ดิฉันนางสาวณัฐวดีอุ่นอ่ำ
วันนี้ครับพวกเราจะไปล่าของกินรอบมอนอกันครับ โดยมีหัวข้อเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับ โดยเราจะให้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าใครได้มากกว่ากันครับ
อืมไปกันเลยค่ะ
นี่ครับและสิ่งที่เราได้มาครับมีบราวนี่ลูกเกดนะครับ อันนี้ครับโกช็อกโก้ ถั่วกวนน้องก้อยครับ แล้วก็มีทิวลี่นะครับเป็นรูปทรงกลมครับ ได้ทั้งหมด สี่ อย่างครับ เสียไปทั้งหมด สี่สิบห้า บาทครับ
เอ้ย เราเจอแล้วนะคะ นี่นะคะอยู่เราอยู่ที่ร้านฟิลลี่แลนด์เราเสียเงินไปทั้งหมด สามสิบห้า บาทนะคะ
เข้าไปร้านกันเลยครับ
บราวนี่ครีมชีสก็น่ากินเหมือนกันนี่นะเนี่ย อืม ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้าบาทใช่ปะ
เอาเอาเอาแค่นี้ก็ได้ป้า เอาแค่อย่างเดียวก็พอละ
เอาแผ่นเดียวนะ
ครับแผ่นเดียว เดี๋ยวสแกนจ่าย ขอขอดูหน่อยนะครับ เอาอันนี้หนึ่งอันครับ สิบบาทใช่ไหมไม่ต้องใส่ถุงครับ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อทาโก้นะครับ เอาสี่ลูกครับ
เอาไส้อะไรดี
เอาปลาหมึกสี่ลูกเลยครับ
ได้เลย
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
โอเคครับ
ตลาดหอในครับอ่าเจอหน้าตลอดครับ พี่เขาให้ฟรีครับส่งหวยเขาครับผมซื้อผลไม้ครับเขาให้เขาหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมครับจากหอหอในนะฮะ
ส่งก็บอกครับ กี่บาทครับพี่
นี่ครับเอาพิซซ่าชิ้นหนึ่งครับ เอาเอาอันนี้ครับ แต่ว่าขอเป็นแบบสามเหลี่ยมดีๆนะครับ
ครับนี่ครับนี่พึ่งพึ่งน้อยหอในนะครับ ผมเจอเป็นนี่ครับรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผมจะซื้อไปครับ
สามสิบนะครับ จับเริ่มจากรูปแรกนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
มีสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่มี ผมมีแต่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก
โอเค
ไหนดูสิ
เราให้ไหมคะ
ให้ไหมครับให้ไหมครับ
ให้ครับผม
ไปรูปวงกลมครับ ไม่ใช่ทรงกลมนะครับ วงกลมทำไม
แทน
อันนี้หนาไหมคะอันนี้
ผมว่าทั้งห่อเนี้ย ไม่ได้ครับ
เรามีอีกชิ้นหนึ่งนะ
อุ้ยสำรอง
นี่นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้
มันวง
โอ้กลม
มันกลมนะคะ เราต้องแกะก่อนอ่ะ
ไปต่อกันเลยครับ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมครับ
เหลี่ยม
อ่าพี่บีมได้มา
สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมได้มาจากร้านเดียวกันปะ
คนละร้าน
ต่อไปครับรูปห้าเหลี่ยมครับมีใครมีไหมฮะ
รูปห้าเหลี่ยม
อุ้ย ไม่มีอะ
อุ้ย
อันต่อไปนะครับหกเหลี่ยมครับมีไหม
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมี
มี
ไม่มี
หรือเปล่า
ครับหกเหลี่ยม
เอ้ย
ประตูสี่ครับข้าวขายขนมปัง
อ่ะทุกคนดู ดู
ร้านนี้ครับ บริการดีมากครับ
อ่ะทุกคนดู
ในราคาเท่าไหร่คะในราคาเท่าไหร่
ในราคาสิบบาทนะครับ
เฟิร์สเฟิร์สอ่ะเฟิร์สดูนะ
หกเหลี่ยมนะครับนับนะครับนับ
เหลี่ยมไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบหกเหลี่ยมเลยครับผม
ต่อไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ
ของกินคุณครีมต้องกินให้ดูนะครับเนี่ย
อ่า
อ่าได้
โอ้
ได้ได้ได้
เอาเอา งั้นงั้นเดี๋ยวเริ่มจากครีมก่อนเนาะถ้ามามอนอต้องมีกินสิ่งนี้ด้วยนะ
อ่าอันนี้อร่อยมากนะคะ ถ้าเราไปทำกับข้าวเนาะอันนี้เป็นรสต้มยำค่ะ
โอเคเอาพี่ครีมชิมพี่ชิมดิ
อ่าคอนเทนต์จัดคอนเทนต์จัด
ปึ๊บ
อืมอืมเปรี้ยวได้รสต้มยำมากๆคืออะไรคะ
อืม พี่บีมได้จากร้าน นั่นเหมือนเดิม เป็นบราวนี่
ต่อไปนะครับของผมนะฮะบราวนี่ลูกเกดนะครับร้าน Enjoy หอในเช่นเคย
ต่อไปนะครับ เป็นทรงกลมนะครับ
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
รอรอ
เอ๊ะพี่ครีมเห็นเห็นอะไรแบบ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 ป่ะครับ
นี่ครับดู ดูแค่นี้ครับดูแค่
ไหนเนี่ยอ่ะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเห็นเห็นปะเดี๋ยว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 
นี่ครับนี่
เห็นไหม
ทำไมรู้สึกมันเป็นแบบฐานมันเป็นฐาน
นี่นี่แหละ
อ่า
ไม่อ่าจะแสดงว่าอย่างนั้นของพี่ปีใหม่ถือว่าไม่กลมแล้วกันเนาะ
กลม
ดูครับอ่ะนี่ครับทรงกลมฮะ
อุ๊ยเหมือนเม็ดไข่มุกกลมมะ
ไม่กลมนะครับมันก็แบบ
ไม่นะคะ
กลมปะ
ไม่นะคะ
มันก็ไม่กลม
เอ้ยดูดูอ่ะดูดูกลมไหม
ดูครับไม่กลมมีอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนะคะอันนี้คืออะไร
มันเป็นท็อปปิ้ง
ต่อไปครับ พีระมิด อ่ะทุกคนให้ไหม
ผมว่าผมผมไม่ให้
ผมผมอยาก
ผมว่ายัง
อ่ายัง
อ่าโอเคอย่างนี่อย่าง
ผมอยาก โอเค
อ่ะ
ของ รูปทรงกระบอกครับ
โอ้โหเดี๋ยวกระบอกของเราคือไม่ใช่เป็น
อ่า
แพคเกจจิ้ง
ใช่ครับ
มันคือสิ่งของที่อยู่ด้านในที่เป็นซุปทรงกระบอกเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องกินรูปทรงกระบอกครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่ครีม
อันนี้พี่ครีมทรงกระบอกก็เท่ากับว่าเราจะกินเหล็กกันนะคะ
อืม
โอ้จบแล้วครับจบแล้ว
จบจบละ
จบแล้ว
จบแล้วเอามาดูของผมดีกว่าเรากระบอก
โอเค อ่ะของของพี่ปีใหม่
แบบทีเด็ดอะ ทีเด็ดเลย
อ่า
นี่กระบอกไว้ทุก
หมูยอ
กระบอกนะกระบอกไม่มีข้อกังขา
อันนี้พี่ปีใหม่ก็ช่างคิดได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
แกะแกะซิแกะซิ
ดูก่อนอ่านรูปรูปอาจเป็นสกปรกข้างในอาจจะไม่ใช่
ข้างในอาจจะแตก
ดู มาแล้วนะคะ
โอ้โหชัดเจน
เละปะครับ
มันไม่เรียเออไม่ไม่กลม
ชัดเจ น
ไปต่อ
รูปทรงอะไรครับต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ อย่างสุดท้ายทรงกลวยครับ
ทรงกรวยนี่เสียดายมากนะ
อ่าต้องกลัว อาจจะไม่กลัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อุ้ยซื้อแค่กรวยมา
นี่เขาไม่ได้ซื้อครับ ผมผมไปขอเขามาเลยฮะเขาให้
โอ
อุ้ย้
อ่าอ่าแนะนำร้านก่อนนะครับพอดีฝากไว้ในคลิปนะฮะคือร้านดูคติมครับ
ย
อืม
อ่ารถที่มาขายอยู่ตรงตลาดหอในเนาะ
อ้าอ๋ออ๋ออ๋อ
ผมไปอ่า
มีมีในภาพครับ
ปิ้งเออ
อืม เอาพอดีเข้าเข้าไปนะฮะแล้วก็เออถามเขาว่าพอจะขายแยกให้ได้ไหมครับเขาบอกอ๋อเห็นน้องทำงานน้องทำงานส่งเขาก็เลยให้ครับ
อุ้ยน่ารักมากใจบุญกับเด็กเออกับนิสิตช่วยงานเด็ก
อ่า ใช่ครับ เออ โอ้ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นคะแนนเนาะครับเนาะ
เอ
โอ้โห
อ
โอ้ให้ไหมครับทุกคน
อุ้ยเอาผมให้
ให้ครับให้
อุ้ยมันเก๋มากเลยอะ
อ่ะครับมาสรุปกัน
เอาไปเอาพี่
เอาเริ่มจากพี่เฟิร์สก่อนดีกว่าพี่เฟิร์สก่อนดีกว่า
เอาพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกันเลย
อันเนี้ยมีมีกลวยเนาะมีกลวยอ่าหนึ่งมีอ่าทิวลี่
ถั่ว
สอง มีขนมปังสาม แล้วก็มีนี้บราวนี่เป็นสี่โอเคมีสี่อย่างสี่อย่าง
อ่ะสี่สี่อย่างเนาะอ่ะ
ได้เยอะมากเลยครับ
เออ
อ่ะต่อไปพี่ปีใหม่ครับ
มี พิซซ่านะครับหนึ่ง
พิซซ่า
แล้วก็
หมูยอ
หมูยอสอง
แล้วก็หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมของขนมปังครับ
อ่าเอาขนมปังสามอย่างเนาะอุ้ย
สาม
สามอย่างครับ
ก็ก็ใช้ได้เนาะก็ไม่น้อยหน้าเนาะพี่ลินก็จะมีบราวนี่เนาะแล้วก็คุกกี้
อ่ะคุกกี้
แล้วก็พิซซ่าแล้วก็ทาโกยากิครับ
ทาโกยากิอ่ะอ่ะต่อมาพี่ครีม
พี่ครีมสิพี่ครีมสิ
พี่ครีมก็จะได้สองอย่างนะคะก็คือ
อุ้ย
ขนมอันนี้นะคะแล้วก็
แฮกเกอร์แฮกเกอร์ละกัน
แล้วก็อะไรขนอต้มยำนะคะ
ต้มยำนะคะแต่ว่า
อืม
ผมแอบคิดว่าเนาะมาไม่ทันเนี่ยอาจจะต้องปั่นจิ้งหรีดนิดนึงเพราะว่าตัวเองอะ แบบจำไม่ได้ต้องแบบลืมหน่อยก็คลายความเครียดด้วยการปั่นจิ้งหรีดสักห้ารอบนะครับพี่ครีมได้ไหม
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
อ่า
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบพี่มีพี่ครีมอยากเห็นพี่สาธิตค่ะปั่นจิ้งหรีด
อ่า
อ่าพี่เบิ
ไม่เป็นขอพี่สาธิตหน่อย
ร์ดพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
เอาลงกูได้ไงวะ
พี่พี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดลูกไหนครับพี่เบิร์ด ผมนะครับผม
เราต้องขอบคุณพี่สาธิตการ
เออครับ ก็จบไปแล้วนะครับพวกเรา X4 ไลฟ์สไตล์ของพวกเราก็เป็นการกินของรอบมอด้วยรูปทรงเลขาคณิต
ใช่ครับ
ก็ขอบขอขอบคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อยู่ เราอยู่ตรงนู้นหรือกะกะ
เป็นไงคะรสต้มยำ
อืมข้าวต้มยำอ่ะเนาะ
ขอให้ผู้ติดตามน้องๆได้คะแนนเยอะๆเหมือนกันด้วยนะครับฝากร้านพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะ
ครับฝากร้านด้วยนะครับมา